ครับก็สวัสดีนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำเป็นคลิปสอนเกี่ยวกับภารกิจ quest เครื่องรางผู้มาก่อนนะครับ ซึ่งเป็น quest ที่ ทำเพื่อที่จะรับของรางวัลนะครับของ Lara Croft นะครับ Tomb Raider ก็จะมีปืนนะครับ มีเสื้อมีแว่นตา นะครับ ก็วิธีการทำวิธีการเล่นวิธีการไปเก็บเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูตามคลิปได้เลยนะครับ ว่ามันมีจุดไหนยังไงบ้าง ไปดูกันเลยครับ ครับหลังจากที่เราได้อัญมณีทั้ง 3 เม็ดเรียบร้อยแล้วนะครับ เราต้องกลับไปยังจุดแรกที่เราเข้าไปเก็บลายแทงชิ้นแรกนะครับ เพื่อที่จะเข้าไปเปิด หีบ รับของรางวัลนะครับ ซึ่งจะอยู่ในถ้ำที่เราเข้าไปครั้งแรกเลยนะครับ ก็ก่อนอื่นเดี๋ยวเอาฮอแล้วก็บินขึ้นไปนะครับ ใครที่เปิดแคมป์ตรงนี้แล้วก็ ใกล้ๆนะครับ อยู่ไม่ไกลมากเลย ถ้าเกิดใครยังไม่ได้เปิดก็ใช้วิธีการ ใช้โดรนบินเช็คสำรวจเปิดแมปก่อนก็ได้นะครับ หรือจะเอาฮอขับมายาวๆเลยก็ได้ เพื่อที่จะกลับเข้าไปยังจุดแรกที่เราเคย มานะครับ ก็ทั้งหมดนี้นะครับ ที่ผมพาไปเก็บก็อาจจะ ขาดตกอะไรตรงไหนไปบ้างนะครับ ก็ยังไงก็ต้องขออภัยนะ ลองไปทำกันดูนะครับ หากไม่เข้าใจตรงไหนก็ลองเม้นถามใต้คลิปไว้นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะมาตอบให้ อีกทีนึงนะครับ เดี๋ยวจะอธิบายให้อีกทีหนึ่งว่า ไม่เข้าใจอะไรตรงไหนยังไง เดี๋ยวผมจะมาเพิ่มเติมให้ ภายหลังนะครับ นี่ก็เป็นจุดสุดท้ายแล้วนะครับ หลังจากที่เราเข้าไปเก็บ ของในนี้เสร็จก็เป็นอันเสร็จสิ้นภารกิจนี้แบบสมบูรณ์นะครับ ทั้งหมดก็ มีอยู่ประมาณนี้นะครับ ใครที่ อยากจะได้ปืน กระบอกนี้ไปใช้ก็ลองไปทำ quest นี้ดูนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ เข้ามารับชมกันนะครับ ก็อันนี้ก็มาทำให้ เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ quest เครื่องราง ของผู้มาก่อนนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนเช่นเคยนะครับ ไปละสวัสดีครับ